นี่ เดี๋ยวเรามาดูปลาหมอสีกันดีกว่านะครับสำหรับอาทิตย์นี้ น่าจะมี ก็เห็นแดงๆนั่นไงเห็นแดงๆแต่ไกล น่าจะมีปลาสวยๆให้ได้ชมอยู่นะ ตัดปากพ่อพันธุ์หรือเปล่าเนี่ยแดงท้ายเหลือง สวัสดีครับพี่ ตัดปากมาอย่างนี้พ่อพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็น
อุ้ยเป็นเอ็ดดี้ นึกว่าตัดปาก อ๋อถ้าท้องไม่บวมก็สวยนะเนี่ย เสียดายเป็นปลาท้องออกนะครับ มันมีการตัดปากบนออกอะผมเดาว่าน่าจะเป็นพ่อพันธุ์นะ ที่สะดุดตาไม่ใช่อะไรนะเป็นแดงท้ายเหลือง <laughs> เนี่ยเขาตัดปากบนออกนะครับ ก็คือเวลาผสมพันธุ์เขากันมันกัดตัวเมียตายอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นแดงท้ายเหลือง ส่วนตัวนี้ปากเบี้ยวธรรมชาติ เนี่ยอุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นพิการนะ แต่หัวสวยอยู่ เนื้อลอกด้วย ส่วนในตู้เป็นปลาแดง เอ๊ะด้านในเป็นอะไร ปลามุกลายนี่ อ๋อ โอ้กระโดดลงตูม
มีมีเชื้อนะแต่มันติดน้อยหน่อยติดสามหลักสามร้อยประมาณ
พ่อพันธุ์มีเชื้อติดน้อยหลักสามร้อยพี่เอกบอก
อาหารอาหาร
อัดอาหารสดนะเนาะ
ยาบำรุงเลยมัน
อ่า
นี่เป็นปลาอะไร เนี่ย
power power มุก
แม่แม่นี่อะไร
มันช็อตนี่หนา
แม่ผ่าของปลาไหม
ไม่แน่ใจ
อันนี้ช็อตนะครับ มุกเงาด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูร้านพี่โอร้านพี่เปิ้ลหน่อยนะครับ วันนี้พี่เอกบอกว่าฝนมันตกเลยไม่ค่อยมีปลานะ อ้าว พี่โอก็หลับ
เลย
<laughs> ปลาดรอปฝนตกอ่ะเนาะ
ครับของพี่เปิ้ลก็กำลังทำชั้นเลย
อ๋อพี่เปิ้ลไม่ได้ลงปลากำลังทำชั้นใหม่
<laughs> ครับผม
อ๋อ
อ๋อชั้นเราทยอยเปลี่ยนชั้นแล้วครับ
อ๋อพี่เปิ้ลเปลี่ยนชั้นอยู่
ครับ ดอกหมดเลยปลา
เน้นปลาลอกนะพี่อาทิตย์นี้
ครับปลา ต้องลงมิเตอร์ใหม่ครับ
อืม
อาการอาการเริ่มออก้
โอ อาการเริ่มออกจุดขาว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอโลกโยกใหม่ครับ จ้ะเดี๋ยวอันนู้นอันนู้นเหลืออีกชั้นหนึ่งครับกำลังตอนนี้แกไล่ลมทำลมอยู่ครับ
อืม อ๋อ
จ้า
แล้วตัวใหญ่นี่คืออะไรครับพี่
เอ่อพ่อปลาลอกครับ
พ่อปลาลอกอ๋อฝั่งนี้เหรอ
ครับผมมีเชื้อครับมีสามตัวมีตรงนี้สองตัวแล้วก็ข้างนอกอีกตัวหนึ่ง ครับอยู่ตรงที่ต้นไม้ครับอีกตัวหนึ่งสองตัวนี้เป็นลอกครับจ้ะ
อ๋อ เป็นเลือดลอก
ครับพ่อปลาลอกครับ
คือคือคอกเดียวกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับสองตัวนี้ข้อเดียวกันครับ
อืม
มีเชื้อครับ
อันนี้คือมีเชื้อรับประกันไปเลย
ใช่ครับใช่ครับก็รับประกันให้เลยครับมีข้างนอกข้างนอกจะเป็นปลาแดงอีกตัวหนึ่งครับ จ้ะ
อ๋อ
ครับเพิ่งได้มาครับแกได้มาสามตัว
แล้วตัวลอกเป็นไงเนี่ย หลบเลยตัวลอก ไซส์กำลังน่ารักไม่ใหญ่มากนะครับ ออกมาหน่อยเร็ว เออ เออ ลอกเกือบเคลียร์แล้วนี่นะ โอ้ มุกข้ามหน้าอยู่นะครับ แสดงว่าพื้นฐานก็มีมุกอยู่นะ พี่เปิ้ลเปิดแรงไหมเนี่ย
มีอะไรเอามาขายบ้างพี่มิก
ร้อยตัวไงเขาคัดคัดออกประเภทมีท้องหน่อยๆก็เขาคัดออกแล้วไง
อืม
ก็เหมือนกับเราเรามีท้องหน่อยๆเขาคัดออก
อ้าว ชั้นหลังเปลี่ยนเสร็จแล้วนี่
ฮะ
เปลี่ยนเสร็จแล้วนี่ชั้นหลัง
เปลี่ยนเสร็จแล้วครับเปลี่ยนเปลี่ยนสองชุดเนี่ยโอ้โหคุณเวลามันลงที่มันลงพร้อมกันหมดเลยนะคือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เปลี่ยนหมดเลย ไอ้นี่เมื่อวานนี่เกือบเป็นศพแล้วไอ้นี่ก็เทมาข้างหน้าหนีอันตราย
อาทิตย์หน้าเสร็จชัวร์ อ๋อเหรอ
เขาช่วยกันดันเนี่ยช่วยกันดันเนี่ยถึงได้รอดนะนะไอ้นั่นงานงอกเลย
โอ้ เทมาข้างหน้า
ขาตู้นี้ไว้ใจไม่ได้นะ ถ้าทางที่ดีถ้าถ้าเห็นท่าไม่ดีรีบเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าเชื่อผมเถอะ อย่าไปเสียดาย
โอ้ยแล้วมาทันได้ไงพี่มันเทมาข้างหน้า เห็นพอดีหรือว่าอยู่ตรงนี้พอดี
เออ หลุดหลุดจากขาแล้วกำลังกำลังจะยกเข้ากันเนี่ย
อ๋อ
เขาก็เลยช่วยกันดันไว้โอ้โหถ้าลงมารับรอง ไม่เกิดเลยพรุ่งนี้เป็นข่าวอีกแล้ว
เป็นข่าว
ช่วงนี้ก็เป็นข่าวลูกค้าเข้ามาดูขาตู้ล้มกันเป็นแถวเลย
<laughs>
ไม่ได้ดูปลาแต่ผมมีโปรโมชั่นให้นะผมแถมปลาให้เขาหมดเลยนะใครเข้ามาดูปลาผม
เข้ามาดูขาตู้ล้มอ่ะ
ไอ้ปลาพวกนี้ ถ้าไปดูขาตู้ล้มผมก็เลยแถมปลาให้ไปเลยให้ไหนๆก็มาแล้วไง
แถมปลาไปเลย
แหมแล้วยิ่งบอกมาจาก Zing's Day เลยนะจัดให้เลย
ไม่รู้จะเอาปลาไว้ไหนด้วยเนาะ
ใช่เรื่องเรื่องเราไม่มีปลาไม่รู้จะเอาปลาไว้ไหนอ่ะ
เออมันจะเอาปลาไว้ไหนจะเอาตู้ออกอยู่แล้ว
เออตู้ให้ลูกค้าไปเลย
อืม
หรือไม่วันนี้วันนี้ใครมาก็ได้ผมก็แจกให้ฟรีเลยถ้าใครเข้ามาวันนี้นะ
โอ้ นี่นี่อ่านี่ ปลาแจกนะครับเนี่ย
เออ
พอดีพี่เปิ้ลจะจัดร้านใหม่นะครับเปลี่ยนขาใหม่หมดเลย
อ่า
อาทิตย์หน้ามีปลาลงชัวร์ใช่ไหมพี่
ชัวร์ครับชัวร์อาทิตย์หน้าแวะเข้ามาดูได้ครับ
อ่าโอเคเลย
อาทิตย์นี้ขออนุญาตทำซ่อมแซมร้านก่อน
<laughs> โอเคครับ
ใครมาก็ตักไปเลยครับ
<laughs> แจกฟรีใครมาก็ตักไปเลย
อ่า
เดี๋ยวดูปลาถุงให้หน่อยนะครับนี่ อ๋อพื้นลอกนะหลังท้ายลอก แต่เป็นปลาแดงสองร้อยห้าสิบนะครับจากสามร้อยห้าสิบร้านพี่เอก
ไปไหนพี่เราถามได้พี่
หัวดีอยู่นะ
ไซส์เล็กมีแต่เบอร์นะพี่เบอร์ตัวห้าสิบห้าสิบเจ็ดสิบร้อยห้าสิบในถุงสองร้อย
เอาแดงจัดๆเลย
เล็กในไซส์นู่น
ติดเชื้อโรคนะครับชุดนี้
โตขึ้นมันแบบไหน
ก็ประมาณแนวแนวเนี้ย
แล้วแดงแบบเนี้ย
แดงก็คนนี้มันโตมาก็สีแดงเงี้ย อันนี้มันรุ่นๆไงแต่หัวมันก็พอได้ระดับหนึ่ง
แบบนี้เท่าไหร่นะพี่
ร้อยห้าสิบพี่
ร้อยห้าสิบ
ไอแดงตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนั้นมันไม่ค่อยดีพี่ ดูจะป่วยๆมันท้องมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวเป็นถ้วย ต้องมาเร็วๆหน่อยครับมาสายๆแล้วปลามันไม่ค่อยอยู่
ไงเฮียเห็นชัดเลย
อืมหมดแล้ว
ทานได้
น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับเนาะ อาทิตย์นี้น่าจะมีแค่นี้
เข้าเดียวกันหน้าแดง สีแดง แดงแดง
อันนี้ร้านคุณป้านะครับร้านคุณป้าด้านข้าง ตัวละร้อยเองอ่ะ มีตัวไหนเข้าตาบ้างไหมเนี่ย ถ้าที่ผมดูผมก็จะชอบตัวนี้นะ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ตามราคาหนึ่งร้อยบาทผมว่าตัวนี้ก็โอเคนะถ้าเลี้ยงเล่นสวยงาม หัวดีด้วย ในนี้สำหรับผมก็น่าจะตัวเดียวผมชอบตัวเดียวตัวนี้แหละ ตัวนี้เหมือนหัวตอกนะ ดูทรงน่าจะหัวดีกว่านี้อยู่ หืม พี่เอาเข้าคู่ไว้อยู่นี่ โอ้โหตัวผู้ โอ้โห ตัวเมียเป็นปลาลอกนะครับ เป็นแดงเหลือง ตัวผู้มุกโหดมาก ลูกปลาคัดขึ้นฟอร์ม อันนี้ เอฟ หนึ่ง วะเนี่ย หรือว่าเทค เทคนะครับ โอ้ เทคลอกสวยมาก พี่กำลังคัดปลาลงพอดี <laughs> ลูกปลาเต็มร้านเลย ไม่ทราบว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มันมันพิการครับ
อ๋อ มันพิการ
ได้ได้พันห้า
อืม
ถ้าไม่พิการก็แพงอยู่
อ๋อ ตัวนี้พิการนะครับ พี่เขาเปิดอยู่พันห้านะครับ
ที่ว่ายมันมันมีข้างเดียวมันเป็นเท็กซัสครับ
อ๋อ เออ ผมไม่ได้สังเกตเลย ครีบว่ายมีข้างขวาข้างเดียวนะครับ ข้างซ้ายไม่มี สีดีจังเลย ลูกปลาเพียบเลย <laughs> ขอโทษนะครับ อ่า ตู้รวมตู้นี้เป็น เอฟ หนึ่ง หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ตู้รวมปลาใหญ่ๆตู้เนี้ยครับ
เป็น เอฟ หนึ่งครับ
เอฟ หนึ่ง อันนี้คุณพี่แบ่งขายไหมครับ
ที่
หรือว่ายังไงครับ
ขายครับแล้วก็ส่วนมากก็เก็บไว้ทำตัวเมียหาตัวเมียครับ
อ๋อ เก็บไว้หาตัวเมียอยู่
นี่ครับ กลับมาสามวันไข่
อ๋อ แยกออกมาสามวันก็ไข่
ครับมันได้อายุอายุมันได้
อืม ถ้าไข่แล้วอย่างนี้พี่ขายเท่าไหร่ครับ
ตัวละพันห้า
ตัวละพันห้า ก็คือชุดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ก็คือนี่ก็ตัวเมียลอก
ตัวเมียลอก อ๋อนี่ก็ตัวเมีย
ใช่
ชุดนั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ราคายังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ ประมาณสองพัน
สองพันเป็น เอฟ หนึ่ง ลอก ตัวผู้
พอประมาณ
อย่างปลาเข้าคู่คุณพี่ตีไว้ขายลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ตัวผู้สวยจริงๆตัวนี้ เหมือนจะเป็นกำฟ้าลูก F ด้วยนะครับ นี่คือตัวเมีย เออ ตัว เอฟ หนึ่ง รวมนะครับ คุณพี่เขาเก็บไว้แยกตัวเมีย ดูยากเหมือนกันแฮะ ตัวไหนตัวเมีย เยอะ มันไม่อยู่นิ่งอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกชุดนะครับ ดูทรงปลาแล้วน่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง เหมือนกัน